สวัสดีเพื่อนๆครับกลับมาพบกับจอห์นไรเดอร์อีกครั้งหนึ่งครับในงานมอเตอร์โชว์ครับวันนี้เป็นวันแรกของวันสื่อนะครับซึ่งในขณะนี้ครับผมต่อเนื่องมาที่บูธของ YAMAHA ซึ่งจะมีการเปิดตัวกันไปเมื่อกี้นี่เองกับรถใหม่ล่าสุดที่ทางค่าย YAMAHA ประเทศไทยนำเข้ามาขายนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับก็คือจะบอกว่าบริเวณด้านหน้าทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นบริเวณที่มีเรื่องของรถที่เป็นรถมีขายอยู่แล้วนะครับทาง YAMAHA Rider Club รวมถึงทาง YAMAHA เล็กด้วยนะครับซึ่งวันนี้ผมคล่อมอยู่ก็คือ อาร์ เซเว่น ซึ่งผมเองก็เคยขี่แล้วเพราะว่าน้องผมนะครับก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าวันนี้พวกที่เป็นรถตัวที่เรามีขายอยู่แล้วผมไม่พูดถึงละกันเพราะว่าผมจะมาพูดถึงกับรถใหม่ล่าสุดที่ทาง YAMAHA นำมาโชว์ในวันนี้นะครับถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วตามผมมาเลยครับ เริ่มต้นก่อนเลยนะครับนี่เลยครับกับตัวของ อาร์ สาม นะครับที่เป็น อาร์ สาม ตัวใหม่ล่าสุดรุ่นใหม่ล่าสุดโมเดลใหม่ล่าสุดมีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงดีไซน์ใหม่หมดเลยนะครับก็ต้องบอกว่าออกแบบมาให้เป็น ดี เอ็น เอ จากรถแข่งดุดันนะครับเพราะเนื่องจากว่าจะเห็นได้ว่าสีสันนั้นเรื่องของลวดลายนั้นแล้วก็เรื่องของตัวของ fairing เป็นรถแข่งไปแล้วนะครับสวยมากนะครับก็ดูดีกว่า อาร์ สาม ตัวที่เราใช้กันมาประมาณสัก สาม สี่ ห้า ปีได้นะครับคือเรื่องขององค์ประกอบรถนั้นมีความเป็นสปอร์ตมากขึ้นนะครับแล้วก็ท่านั่งก็จะเห็นได้ว่าตัวของบงเบาะเนี่ยออกแบบมาดูดีนะครับ สวยหมดเลยสวยหมดเลยซึ่งอันนี้ก็จะเป็นอีกสีหนึ่งแต่ว่าตัวที่เป็นสี character ก็คือสีน้ำเงินอยู่ที่บนเวทีเดี๋ยวเราค่อยว่ากันละกันนะครับเอาเป็นว่าวันนี้ อาร์ สาม เปิดตัวใหม่ล่าสุดแล้วแล้วก็จะมีวางจำหน่ายเร็วๆนี้นะครับตามที่ YAMAHA Square ทั่วประเทศนะครับก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบก็ต้องรู้แล้วกันนะครับก็จัดได้ว่าเป็นรถที่เป็นค่ายสปอร์ตที่ไซส์กำลังดีแล้วก็ขี่ง่ายด้วยนะครับข้างๆก็จะเป็น อาร์ ไนน์ ซึ่งตัว อาร์ ไนน์ เนี่ยก็เอาไปโชว์ที่งานของ MotoGP เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าแต่วันนี้เราจะดูกันตัวที่เป็น อาร์ ไนน์ ที่เป็นตัวปกติ standard แล้วกันเพราะว่าเขาเอามาโชว์เพื่อที่จะเตรียมตัวขายต่อรถตอนนี้อยู่ข้างบนครับเดินทางขึ้นมาดูกันหน่อยนึงนะครับนี่ครับ อันนี้ก็คือ อาร์ สาม ที่ เป็นอีกสีหนึ่งนะครับ สีน้ำเงินอ่าสีหากินของค่าย YAMAHA เขาอยู่แล้วนะฮะ ไม่ทราบเหมือนกันว่าเพื่อนๆชอบหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วผมว่ามันเป็นน้ำเงินที่สวยงามนะครับสวยงามมากนะครับแล้วก็ดูสปอร์ตกว่าตัวเดิมเยอะมากนะฮะ ก็น่าดูครับน่าดูหน้าเหมือนกับรุ่นพี่เลยก็คือ อาร์ ไนน์ ที่อยู่ข้างๆครับอันนี้เป็น อาร์ สาม นะฮะเครื่องก็ยังคงเป็นเครื่องสองสูบอยู่ครับสามร้อยยี่สิบเอ็ด ซีซีครับ เอามาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ซึ่งแน่นอนนอกเหนือจากตัวของ อาร์ สาม แล้วเราจะเห็นได้ว่าข้างๆครับข้างๆจะเป็นการเปิดตัวของ อาร์ ไนน์ ที่เป็นสีน้ำเงินพร้อมขายเหมือนกันนะครับแต่ว่าราคายังไม่เปิดตัวนี้ครับมีเรื่องของเทคโนโลยีมากมายนะครับตัวของโช้คอัพก็เป็นโช้คอัพของ เค วาย บี ทั้งหน้าแล้วก็หลังนะครับซึ่งปรับระดับได้นะครับตัวของด้านหน้าเนี่ยจะเห็นได้ว่าเป็นสไตล์ของ Radial Mount มาจากโรงงานพร้อมกับตัวของเบรกที่เป็น Brembo Stylema ซึ่งแน่นอนนะครับตัวของโช้คอัพ เค วาย บี ดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ตัวของระบบเบรกก็ดีอยู่แล้วด้านหลังครับก็จะเห็นได้ว่าเป็นโช้คอัพที่สามารถที่จะปรับค่า preload ได้เหมือนกันนะครับหมุนปรับได้อ่าเป็นกระบอกของทองอยู่ก็เป็นของ เค วาย บี ครับรวมถึงรถคันนี้ครับ อาร์ ไนน์ ก็จะมีตัวของ shifter ครับ shifter ให้มาจากโรงงานแล้วก็ดูทรงแล้วก็จะเป็น shifter ที่เป็น up แล้วก็ down ด้วยนะครับก็พูดง่ายๆคือกำอ่าไม่ต้องกำคลัตช์ตบเกียร์ปั้ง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 ได้เลยนะครับแล้วก็ตัวของ อาร์ ไนน์ ครับมีเทคโนโลยีที่เราเรียกว่าเป็นตัวของ ไอ เอ็ม ยู หก แกนนะครับเพื่อที่จะช่วยในเรื่องของการขับขี่ครับ control รถมีจังหวะในการเลียเบรกในโค้งได้ automatic นะครับซึ่งอันนี้ถือว่าเจ๋งมากๆและที่สำคัญครับเป็นตัวของรถสปอร์ตที่มี Cruise Control มาจากโรงงานด้วยนะครับโอ้โหเฟี้ยวมากๆเลย Cruise Control สำหรับการเดินทางครับหน้าจอเป็น ที เอฟ ที ครับรวมถึงมีโหมดการขับขี่ด้วยนะครับสามโหมดสี่โหมดได้นะครับคืออันนี้เรายังไม่สามารถจะเจาะอะไรได้มากเนื่องจากว่ายังเป็นตัวโชว์อยู่แล้วก็ราคายังไม่มีการเปิดนะครับราคายังไม่มีการเปิดฉะนั้นรอคอยครับรอคอย อ่ะเราจะให้ดูกันนะครับนี่คือตัวที่ผมสามารถที่จะดูกันได้ครับก็คือตัวที่เอามาตกแต่งในรูปแบบของการแข่งขันนะครับ จะเห็นได้ว่าตัวของโช้คอัพ เค วาย บี นะครับปรับได้เนี่ยฮะ แจ๋วๆงามๆเลยนะครับ สวยครับ บนก็เป็น Brembo มาจากโรงงานแล้วก็ตัวที่เป็นปุ่มปรับ controller ก็สวย นี่ครับโยกไปโยกมาจอยสติ๊กนะครับแจ๋วมากนี่ฮะ cruise control มีการเซตอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ แจ๋วหมดมีไฟฉุกเฉินเล็กๆอยู่ตรงนี้นะฮะประกับหน้าจิกมากเลยครับประกับดูแล้วเหมือนกับเล่นเกมกดเลยนะครับเนี่ยฮะขึ้นขึ้นลงลงซ้ายขวาซ้ายขวา บี เอ Select Start จบฮะ Contra สามสิบ สามสิบตัวโอ้โหเฟี้ยวเงาะ แล้วก็ปุ่มโหมดที่บอกไปนี่ปุ่มโหมด สามารถที่จะปุ่มปรับเปลี่ยนลูกโหมดได้นะครับโหมดการขับขี่ได้นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับเป็นตัวแต่งที่เขาใส่เป็นตัวของท่อ ท่อจะเป็นท่อ Akrapovic นะครับมาจากโรงงานอ่ อันนี้ก็คือท่อที่ตรงรุ่นกับตัวของ อาร์ ไนน์ เลยนะครับ ก็ถือว่าสวยครับ เป็นการออกแบบมาที่โดนใจเลยนะครับ แล้วก็ตัวของยางครับก็ให้มาดีครับ เป็นตัวของ Battlax อาร์ เอส สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งใช้ในการแข่งขันในสนามได้นะครับ เพราะว่าเป็นยางที่compound นุ่มมากนะครับ ฉะนั้น อาร์ ไนน์ กับเครื่อง Cross Plane สาม สูบ จึงเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจ เพียงแต่ว่าณขณะนี้ไทย YAMAHA มอเตอร์ยังไม่เปิดราคา เราเลยไม่สามารถจะทราบได้ว่าราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อ่ะนอกเหนือจากนั้นครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่เป็นการเปิดตัวอีกหนึ่งรุ่นนะครับสำหรับวันนี้ก็คือตัวของ เอส อาร์ ครับนี่ครับเดี๋ยวพามาดูครับ นี่ครับ จะเห็นได้ว่าวันนี้ เอส อาร์ นะครับก็ถือว่าเป็นตำนานของทางค่าย YAMAHA ที่หลายๆคนรอคอยนะครับกับเรื่องของความคลาสสิกอ่านี่เลย มาแบบว่าสีนี้ไม่เคยมีนะครับ ออกมาให้ สอง สีเลยนะฮะเป็นตัวที่เราเรียกว่าเป็นตัว Final Edition ครับ Final Edition ซึ่งณขณะนี้นะครับมีมาให้เรา สอง สีก็คือเนี่ยสีเนี่ยสีแดงนะครับ แล้วก็อีกคันหนึ่งสีอะไรสีเทาอะใช่ไหมสีเทานะฮะก็ถือว่าเป็น generation ใหม่ที่ใช้ชื่อว่า Final Edition สำหรับ YAMAHA เอส อาร์ สี่ร้อย ตำนานตั้งแต่ประมาณยุค เจ็ดสิบ นะครับของค่าย YAMAHA เขาก็น่าจะเป็นการตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบความคลาสสิกจริงๆนะครับ เพราะว่าเขาคือเจ้าตำนานของความคลาสสิกตั้งแต่ยุค เจ็ดสิบ เลยก็ว่าได้นะครับ อ่านอกเหนือจากนั้นนะครับ วันนี้ทาง YAMAHA เองยังมีการนำเอารถที่เป็นรถแต่งนะครับ มาจอดโชว์ ซึ่งเป็นรถแต่งเป็นไอเดียให้เราได้เห็นว่ารถที่นำมาโชว์เนี่ยสามารถที่จะเอามาแต่งตามก็ได้นะครับ อย่างคันนี้ก็คือเป็น NMAX เป็น NMAX ที่เป็นโช้คเดี่ยวด้านหลังนะครับ แล้วก็จัดของตรงของแต่งเต็มนะฮะเต็มก็เป็นสไตล์ครับ เป็นสไตล์ให้รู้ว่า NMAX นั้นสามารถที่จะใช้อะไรแต่งเข้าไปได้ เผื่อว่าเป็นไอเดียให้กับเพื่อนๆนะครับ กับการตกแต่ง NMAX TechMax ของเรานะครับ แล้วก็อีกคันหนึ่งก็เป็น XMAX ครับ XMAX ดำดุคันนี้ก็สวยนะครับ สวยเหมือนกันอ่านี่ฮะเป็นโช้ค upside down นะครับ วาย เอส เอส ใส่เข้ามาเต็มๆ แล้วก็ด้านหลังก็เป็น วาย เอส เอส แล้วก็เป็นโช้คเดี่ยวนะครับ แปลงเป็นโช้คเดี่ยว สีก็เป็นสีดำดุ ก็ถือว่าสวยอีกหนึ่งคันนะครับผม แล้วก็ที่ไหลไหลมาอีกก็จะเป็นตัวของ Grand Fi นะครับ Grand Filano ก็เป็นแนวแต่งเหมือนกัน ให้เป็นไอเดียกับเพื่อนๆนะครับ อันนี้ก็ให้มาดูให้มันแบบดูพรีเมียมพรีเมียมหน่อยเพราะว่ามีการหุ้มหนังด้วยสวยสวยเหมือนกันนะครับ อ่าก็ถือว่าเป็นสไตล์ครับเป็นไอเดียให้กับคนที่ใช้ Grand Fi นะครับ รวมถึงนะครับยังมีอีกหนึ่งคันก็คือตัวของ Fazzio อ่า ซึ่ง Fazzio เนี่ยต้องบอกอย่างนี้ครับว่าเขามีโปรโมชั่นด้วยนะครับ โปรโมชั่นของ Fazzio กับฟินนะครับจะมีโปรโมชั่นที่ถ้าเกิดว่าซื้อภายในวันที่ ยี่สิบ กว่าๆเนี่ยเขาจะมีตัวของประกันนะครับจากทางวิริยะให้ด้วยนะครับชดเชย หนึ่งพัน บาทนะครับซึ่งถือว่าเป็นเจ้าแรกเลยที่มีการนำประกันภัยเนี่ยเอามาให้กับผู้ที่เป็นผู้ซื้อฟินแล้วก็ตัวของ Fazzio คันนี้ก็เป็นรูปแบบของการตกแต่งครับใส่ไปล้อตันเข้าไปฝาครอบเข้าไปก็ดูสวยแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของตัวที่เป็นรถแต่งนะครับสรุปก็คือว่าณขณะนี้เนี่ยที่เราได้เห็นเนี่ยก็คือจะนำเอาตัวเทคโนโลยีตัวของ วาย อี ซี วี ที นะครับซึ่งณขณะนี้เนี่ยอยู่ด้านหลังของเรานะครับเป็นตู้เลยเดี๋ยวเราไปดูกันนิดนึง อ่าให้ดูว่าตู้ของ วาย อี ซี วี ที เนี่ยก็จะมีการโชว์ว่าตัวของระบบมอเตอร์ไฟฟ้าที่ทำหน้าที่ในการขับผู้เลขขึ้นลงเนี่ยมันทำหน้าที่อย่างไรนะครับเผื่อให้เพื่อนๆนั้นที่จะซื้อ NMAX TechMax จะได้ทราบว่าอ๋อ ตัวของ วาย อี ซี วี ที เนี่ยพอกดปั๊บเนี่ยสายพานจะลงมาแบบนี้โดยการใช้มอเตอร์แบบนี้นะครับผม ซึ่งจะมีตัวที่เป็นตัว shift นะครับสาม step step แต่ละ step ก็จะมีช่วงของการทำงานที่รอบนะครับประมาณ สองพัน กว่า ห้าพัน แล้วก็แล้วก็สูงสุดก็คือที่ เจ็ดพัน รอบนะครับเพื่อที่จะทำให้สายพานเนี่ยขึ้นไวกว่าปกติก็พูดง่ายๆก็คือเป็นการไล่เม็ดให้เบาให้มันขึ้นเร็วๆแล้วก็เวลาที่เรากดปุ่ม shift อีกครั้งหนึ่งยกคันเร่งจะกลายเป็นการ change เกียร์นะครับซึ่งอันนี้ก็คือระบบที่ทาง YAMAHA นั้นใส่มาให้กับตัวของระบบ วาย อี ซี วี ที สำหรับ NMAX เท่านั้นนะครับโดยเฉพาะตัว TechMax นะฮะซึ่งไปลองขี่มาแล้วก็ถือว่ามันโอเคมากในเรื่องของการ smooth ในการกด shift เวลาที่แบบ change เกียร์มันก็ปื้อ เวลาลงเขาครับมันก็จะแบบเบ่งทันทีเลยนะครับอันนี้ก็คือต้องอยู่ที่ว่าเรารู้จักการกดหรือเปล่านะครับกับตัวของระบบ วาย อี ซี วี ที นะครับอ่ะทีนี้มาดูกันต่อครับมีอะไรต่อตัวของทางบูธ YAMAHA เองวันนี้ก็อย่างที่บอกไปนำเอารถทั้งหมดมาฟินเอาฟีราโน่มาเอาเอ่อแม้กระทั่ง Exciter ก็เอามาโชว์ตอนแรกคิดว่าวันนี้จะมี Exciter ที่แบบว่าสีแบบโดนๆเด่นๆนะครับแต่ว่าวันนี้ก็ยังสวยอยู่นะครับตัวนี้ ตัว New Exciter นะฮะตัวนี้ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าเป็นรถที่หลายๆคนนั้นพอซื้อไปปั๊บก็ไม่ต้องทำอะไรเยอะครับเพราะว่ามันอึดถึกทนอยู่แล้วอันนี้ก็จะเป็นสีใหม่รวมถึงคันนี้ก็จะเป็นสีใหม่เหมือนกันนะครับผมอ่าประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับโซนนู้นด้านหลังก็คือโซนที่เป็น NMAX กับตัวของ XMAX นะครับมีการตกแต่งมาให้สวยๆเลยนี่ไหลมาดูกัน ก็จะเป็นแนวทางของการแต่งที่แบบเรียกว่าแต่งแบบสปอร์ตกับแต่งแบบ touring ให้เพื่อนๆได้จับจองกันนะครับแล้วก็เอาไปแต่งตามรถที่คุณต้องการนะครับซึ่งอย่างที่เราเห็นกันนะครับว่าวันนี้ตัวของ NMAX ก็มีการ present เยอะพอสมควรนะครับว่าระบบ วาย อี ซี วี ที มันดีอย่างไรรวมถึงตัวของเอ่อหน้าจอ ที เอฟ ที มันดีอย่างไรนะครับซึ่งอันเนี้ยเพื่อนๆที่ได้เห็นรีวิวไปแล้วคงจะทราบดีว่าโอเคมันดูดีกว่าเดิมเยอะนะครับรวมถึงที่ผมชอบมากๆเลยก็คือตัวของไฟ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์สว่างมาก ใช้คำว่าสว่างมากๆนะครับสำหรับสายเดินทางแน่นอนครับต้องชอบเพราะว่าไม่จำเป็นจะต้องไปต่อสปอตไลท์แต่อย่างใดนะครับ ซึ่งณขณะนี้ก็มีโชว์อยู่ในอุโมงค์ให้เราถ่ายรูปเล่นกันด้วยนะครับ บริเวณนี้อ่า อันนี้ก็คือตัวของ NMAX นะครับที่เอามาให้เพื่อนๆนั้นเตะจุ้ยแล้วก็ถ่ายรูปกันไปประมาณนี้นะฮะตัวนี้จะเป็นตัว standard นะครับ เพราะว่ายังเป็นจอ แอล ซี ดี อยู่ ถ้าเกิดว่าเป็นตัวท็อปก็คือตัว TechMax นั้นจะเป็นตัวจอ ที เอฟ ที จากโรงงานนะครับ พร้อมกับตัวการกดโหมด โหมด Touring อ่ะไม่ใช่โหมด Touring โหมด Town กับโหมดสปอร์ตนะครับสองโหมดนะฮะรวมถึงสุดท้ายนะครับของค่าย YAMAHA วันนี้ก็คือนำเอาเรื่องของเครื่องเรือครับ เครื่องเรือ หางเรือทั้งหลายนะครับ เอามาโชว์กันนะครับเนี่ยครับมากันเยอะแยะเลย รวมถึงตัวของ Wave Runner ด้วย ที่ผมเคยไปขี่มาแล้วก็คือตัว Wave Runner ที่เป็นตัว Super Jet อันนี้แรงจริงเป็นเรือยืน ส่วนอันนี้จะเป็นเรือนั่งนะครับ ซึ่งเรือนั่งก็ต้องบอกว่าเสียงดีมากนะครับ เสียงของลำโพงดีมาก นั่งไปเปิดเพลงฟังไปชิลมากนะครับ ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ค่าย YAMAHA นั้นนำมาโชว์ในงานของมอเตอร์โชว์นะครับ สรุปภาพโดยรวมครับ ในวันนี้ทาง YAMAHA เองก็นำเอาตัวของ อาร์ ไนน์ มานะครับ แล้วก็เอา อาร์ สาม ตัวใหม่มา แล้วก็ตัว เอส อาร์ สี่ร้อย สีใหม่ที่เป็นตัว Final Edition มานะครับ และที่สำคัญก็คือว่าเราสามารถจะจองตัว เอส อาร์ ได้ตัว อาร์ สาม ได้แต่ อาร์ ไนน์ ยังจองไม่ได้ เพราะว่ายังไม่ได้เปิดราคา แต่นำเอาในเรื่องของเทคโนโลยีมาฝากเพื่อนๆกันก่อนนะครับ ใครที่ชอบในสไตล์ของรถสปอร์ตนะครับ YAMAHA ก็เป็นหนึ่งในนั้นที่หลายๆคนอยากจะครอบครองครับ เอาไปนว่าอยากจะมาดูอยากมาดูตัวจริงนะครับ มาได้เลยในงานมอเตอร์โชว์ครับ กับบูธของ YAMAHA ใหญ่สุดและยาวๆเลยนะครับ จุดเดิมเลยแต่งแต่งบูธแบบอลังการในงานสร้างรวมถึงจะมีโปรโมชั่นของพวกบิ๊กไบค์ด้วย ซึ่งวันนี้ก็มีทุกตัว แต่ว่าผมคงไม่มีโอกาสเดินไป ใครที่จะมาออกรถก็อย่างที่บอกครับ ไม่มีโอกาสมาที่มอเตอร์โชว์จองเลยครับที่ YAMAHA เลยด้วยครับ ทุกสาขาใกล้บ้านท่าน เพราะผมเชื่อว่าเป็นโปรเดียวกันอยู่แล้วนะครับผม โอเคครับ นี่ก็คือภาพรวมของบูธ YAMAHA ในวันนี้ในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้ครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะมีบูธต่อไปจะไปบูธอะไรติดตามชมนะครับ ตอนนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ